ต้องหาอันถ้วยใหญ่กว่านี้
มีใครจะกินน้ำรอไหม
ถ้วยมันเล็กเกินเนาะ
ใครจะกินน้ำก่อนไหมคนน้ำมันเยอะ
โอ้พอดีพอดีพอดี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาพี่เสือจับตรงนี้หน่อยจับตรงนี้จับ
ก็จะจับไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันร้อนนะคะ
พี่เสือนี่
เดี๋ยวตาชาญก็จะเคลียร์เคลียร์เคลียร์ออกมา
ตาชาญก็
ตั้ง
เทแล้วก็ใช้ไม้ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า
จะเป็นชาม
หญ้าหญ้า
ทำเป็นชามเนาะ
อะไรนะ
หญ้าหวาน
หวานนะคะหญ้าหญ้า
ไม่ใช่
อิสราเอลนะคะ
เนเปียเนเปีย
อ๋อหญ้าเนเปีย
ครับผม
เคลียร์ออกมาแล้วนะคะ อาหารโอ้ออกมาแล้วออกมาแล้ว เดี๋ยวจะล่วงจะล่วงจะล่วง
ไปแล้วหนึ่งชิ้น
เอาละทีนี้เจ้าที่หิว
ให้เจ้าที่ก่อนให้เจ้าที่ก่อน
นี่ค่ะรอดูนะคะ ผักจะออกมาไหมก็มันร้อนเนาะ
เราก็เคาะป๊อกป๊อกป๊อกออกมา
อ้าวป๊อกป๊อกป๊อกจับ
ให้มันไหลก่อนเนาะ
อุ๊ยหอมมากเลยน้ำอ่ะ
หอมหอมค่ะ
มันคือบ่เห็นตอนเนื้อบัดนี้
มันมีอยู่มันมีอยู่ในในอ่ะมันหนักโบราณ
โอ้
เตะดังมากเลย
จะล่วงจะล่วงจะล่วง
หรือหญ้า
อันนี้ย่าใช่ย่าหนิงเป็นคนไปเก็บ
เอาหญ้ามันจะกินได้บ่
กินได้
หญ้าเนี้ยมันกินได้พี่นายกินดิบก็ได้มันหวานหวาน
เอาเอาไปแล้วตอนหนึ่ง
ไปอีกแล้ว
ไปแล้วตอนหนึ่ง
โอ้
เดี๋ยวจะหาย
ตายิ้มเลยจะได้กินไหมเนาะเนื้อ
โอ้โอ้นี่นี่นี่
ลงทางไหนลงทางไหน
เออได้แล้วตอนหนึ่งแล้ว
ลงทางไหนเสีย
ไม่รู้ดิ
โดดลงมาเลย
รอรอรอนี่นะคะ เอฟ ซี รอลุ้นนะคะยูทูบเบอร์รอลุ้นนะคะ
ดูเลยนะคะ
ลุ้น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 นะคะ ทุกช่องนะคะ ข้างบนก็มี โอ้นี่นะคะ นี่นะคะ ข้างบนก็มี โอ้มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น
เอาเอาเอามีดคนละตัวแล้วก็ไฟแช็กคนละตัว
มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นนะคะว่าจะได้ชิมว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ
แล้วก็เอาไปปล่อยอยู่กลางป่า
ไม่ต้องเอาไป
เอาดูสิประมาณอาทิตย์
ตอนนี้นะครับโอ้อร่อยมาก
นึกว่าเอาไปปล่อย
ปล่อยกลางป่า
อร่อยมากเลยครับ
bye bye
อืมออกมาแล้วออกมาแล้ว
นี่นะคะโอ้
อาหารครับโอ้
โอ้ไม่บอกคะ
เอาช้อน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 
นี่อ่ะ
นี่นะครับ
มีช้อนมีช้อน
ด้วย
มีช้อนมาแล้วนะคะ ช้อน
ตาทำอะไร
นี่อ่ะ
อาตาทำอะไรดู
นี่นะคะ
เจ้า
โอ้
อะไรอะไรอะไร
นะครับ เอฟ ซี โอ้
อะไรตาฮะ
ทำดูคนโบราณทำดู
ออมเนื้อ
ออมเนื้อเหรอ
ออมเนื้อใส่กระบอกไม้ไผ่
โอ้
แบบโบราณนะคะ ปู่ย่าตายายเราพาทำแบบนี้แหละ
น้อยเด็กเด็กรุ่นหลังทุกวันนี้เนาะถ้าเห็นภาพนี้หรือคลิปนี้นะคะ
ก็ต้องหาไม้เล็ก
เวลา
ครับผมกำลังอร่อยนะครับ
หลงป่าก็ทำแบบนี้นะคะ เวลาหลงป่าไปป่านะคะ ไม่มีไม่มีหม้อไม่มีอะไรก็ต้องทำแบบนี้นะคะหลามใส่กระบอกแนวแบบนี้แหละค่ะ
อ้าวมาแล้วเนื้อออกมาแล้ว
หมดแล้วละมั้ง
หมดหรือยังเอ่ย
หมดแล้วบอก
เคาะแล้วเคาะอีกนะคะเคาะแล้วเคาะอีก
อาจจะละลายหมดแล้ว
โอ้ยอาจจะละลายหมดแล้ว
ที่จริงเนื้อเยอะนะ
สวัสดีนะครับ
เนื้อตาใส่เนื้อเยอะ
ได้คอยฟังมึงดู
ตาผมว่าต้องหาไม้น้อยกว่านี้ครับเกี่ยว
โอ้โหกลิ่นหอม มันหอม
กลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมาก
คือเนื้อมันติด
ถ้าอยากจะดู
อ๋อน้ำข้างล่างมันแห้ง
โอ้ยนี่
ขอบคุณครับ
นี่
ครับ
มาแล้ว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 
อะไรมาอะไรมาอะไร
อ๋อมันติดผักนี่เองครับผม
ไอ้นนท์โดนโดนขี้ดินแล้วเด้อ
นะคะ
อย่าอย่าไปจ้วงนะตา นนท์โดนขี้ดินแล้ว
นะครับขอบคุณครับ
ย่าหวาน ทรพี ทับพี
แล้วนะคะออกมาแล้ว
ต้องเอาช้อนนะคะ
โอ้ยนี่นี่โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อร่อยอร่อย
นะคะ แบบโบราณนะคะ
ตาไงนางเหงยหน้ามาหน่อยแล้วรูปตัวรอของตาหน่อยโหนะ
ไว้ได้กินมือไม้สั่นหมดเนี่ย
หกหมดหกหมด
อร่อยนะครับ
อันนี้คือในกรณี
ถ้าหาอยู่ป่าแล้วก็ผ่าเลยเราผ่าเลยผ่าเลยถ้าเรามีมีด
ถ้าไม่ผ่าแล้วก็บีบตูดตรงนั้นเลย จับบีบเลย
ให้ให้แอดไนบีบก่อน
อ๋อมันติดผัก
โอ้น้ำเยอะเหมือนกันนะ
ชิมชิม
ชิมแล้วชิมแล้ว
โอ้โหอร่อยมากเลยนะครับผม
น้ำลายหกเลย
ฮะจาง
จางออกจะจางนิดเดียว
เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้
ตาลืมใส่เกียร์
มาแล้วมาแล้วโอ้โหมาแล้วลุ้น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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ตอนเนื้ออ่ะ
โอ้ตอนเนื้อ
โอ้ตอนเนื้อมาแล้วโอ้ยนี่อาหารมื้อเย็นนะครับ
แกงเนื้อใน
น้ำลายแตก
น้ำยายใหญ่
น้ำลายไหล
น้ำยายใหญ่ย้อยย้อยพี่เพื่อน
มากินได้เลยค่ะไม่ต้องซื้อนะคะมากินด้วยกัน
ขอก่อนเลยได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ออกมาเยอะแล้วออกมาเยอะแล้ว โอ้เต็มกระบอกเลยเนาะ
มันหมด
โอ้ยเกือบแล้วใช่ไหม
โอ้มีพริกออกมาแล้ว
นี่นะคะ
กระบอกนี้รู้สึกเคาะไปเคาะมามันไหลออกมาเรื่อยๆเลยนี่ถ้าเคาะไปเคาะมามันไม่ไหลไม่หยุดเลยผม
โอ้คงจะหมดแล้วล่ะ
ยิ่งเคาะยิ่งออกนะครับเอฟ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นนั่นออกมาอีกแล้ว
ซี
เอฟ ซี
นี่ครับผม
กระบอก
โอ้พริกเยอะ
ดูดิ เอฟ ซี ไหลออกมาไม่หยุดเลย
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผม
ครับ เอฟ ซี ดูนะครับ เอฟ ซี
เนื้อออกมา
เนื้อโอ้ยส่วนประกอบมีหญ้าหวานพริกนะครับแล้วก็ผักต่างๆนะครับ เอฟ ซี
ทำอาหารแบบโบราณนะคะ
อมเนื้อโคขุนนะครับผม
อ่อมเนื้อโคขุน
อ่อมเนื้อโคขุนโพนยางคำ
มาแล้วนะครับแล้วดูนะครับช้อนช้อนนี่โอ้โหสุดยอด
อ้าวเต็มถ้วยแล้วนะคะ เต็มถ้วยแล้วน้ำลายไหลนะคะ
ชิมชิม
ชิมแล้วชิมแล้ว เป็นช้อนแบบโบราณนะคะ
ลองชิม
แซ่บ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 อ้าวลองลองลองค่ะ ใครจะชิมก่อน
ไม้มาเอาใบไม้มาสูตรโบราณ
นี่นะคะอันนี้
เอฟซีจ๋า
ใครจะชิมเป็นรายต่อไป
ทำจากไม้ไผ่ล้วนๆนะคะ
นะครับออมเนื้อนะครับนี่นะครับมาจาก
เอาใบไม้มาชิมแล้วนะคะในโพธิ
เอาใบใบไม้มาชิมเหรอ
ไม้มาชิม
อร่อยนะดูครับ
นี่ค่ะในชิมดูแล้ว
สวัสดี
นี่นะคะ ช้อนโบราณ
สาวดีสาวดีเรามาดู
มากเลยอ่ะ
อ้าว
น้องใหม่ชิมแล้วนะคะน้องเป็นไง
จางจางจาง
เดี๋ยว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 พี่เสือจะชิมบ้าง
อ้าวใครก็อยากจะชิมอยากจะชิม
เสือน้องเสือ
เดี๋ยวชิมของอาจารย์นะผมนะ
ค่ะค่ะ
เกลี่ยขึ้นมา
เอาชิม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 
สวัสดีค่ะคุณวันชัย
อร่อยอร่อย
เกิดอะไรขึ้นตรงนี้นะคะตาทำอะไรไม่รู้นะคะนะคะ เด็กรุ่นใหม่นะคะ
นี่ค่ะใครก็อยากจะชิม
น้องดานะคะนะอยู่ตรงไหนรับยารับตารับตานะคะนะคะ
อร่อยเนื้ออร่อยอร่อย
โอ้ชิมดูโอ้ตาชาญนะคะ เอาข้าวมาแล้ว
พี่เสียอร่อยไหมเดี๋ยวก่อน
นี่ค่ะ มีตะไคร้ก็ลองอยากจะชิม โอ้พี่เสือ
ตานั่งจิ้มข้าวแล้วแล้วก็ เอฟ ซี จ๋า
โอเคมากเลยอ่ะ
ค่ะตาชาญนะคะ เป็นข้าวเย็นเลยนะคะ
จะชิมรสชาตินะครับก็เลยชิม
โอเคค่ะตาเนี่ย เอฟ ซี
น้องอร่อยมากเลย
เครื่องข้างในพี่นายไข่แค่นี้แหละครับ
นี่คือ
อร่อยมากเลยนะครับถ้าทานน่าจะอร่อยนะครับข้าวก็มีแล้วนะครับทานก็ทานข้าว
ค่ะคุณน้ำ
ข้าวมาด้วยนะครับ
ด้วยค่ะคุณสาว
อ่าพี่เฟื่องก็ชิมนะคะแม่ดาก็ชิม
อ๋อ
อร่อยอร่อยนะครับ
โอ้ตาไม่ธรรมดาด้วยค่ะ
อร่อยมากนะครับ
ชิมแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนะคะ เอฟ ซี จ๋านะคะเนาะ
พี่เสือไม่ใช่คนที่กินเนื้อ
อร่อยเนาะ
แต่ว่าอยากรู้รสชาติ
นะคะ ให้ตาชาญนะคะก็ได้กินกับข้าวเย็นนะคะ เพราะว่าเราก็
พี่วันลบสวัสดีครับผม
ลองชิมดูแล้วนะคะ
ประชาพามาปิกนิกนะครับ
นี่ค่ะพี่เฟื่องนะคะ พี่เฟื่องก็จะชิมนะคะ
ปิกนิกทำแกงเนื้อ
โอ้ตาชาญทำอะไร
ชิมชิมชิมค่ะ ชิมอ้าวพี่เฟื่อง
ตากำลังตั้งคลิปอยู่
อืม
ไลฟ์สดไหมตา ไลฟ์สดตา